ผมเจ็บนะผมเจ็บนะ ผมเจ็บนะเดินไม่ได้
หมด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 
สวยหมด
ทีนี้หมดใช่ปะ
เหลือซ้ายมือ
ใช่ตีนี้ตีนี้หมดเลยอีกตีหนึ่ง นี่ไง
ไม่เห็นนะเนี่ยโดนยิงแล้ว ฮะ
ไอเอ็มอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ใกล้ๆนี่นี่นี่ม้าเขียว
มาพี่ขึ้นไปชุบ แม่งมาทิมบ้านเราไอ้เหี้ย
เมื่อกี้จะส่องเมื่อกี้ รอก็ได้พี่น่าจะตัวเดียว
ห่วยเอ้ย
กำระเบิดอยู่ โอ้โหมันดักรอด้วยนะดักรอหน้าเลยนะ
ของอย่างฟู
มันมีสองตัวนะพี่อีกตัวหนึ่งข้างนอก หน้าบ้าน
สวย เหลืออีกฝั่งเหลือเหลืออยู่ตรงศพผมตัวหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้
ได้ครับเดี๋ยวชุบน้องก่อน
โอเค
อะไรเนี่ยเมื่อกี้ตื่นปุ๊บเดี่ยมประตูโดนเดี่ยมประตูยิงเฉย
ไอ้สัส
นี่มันพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มโดดกระสุน
มันมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับมา
น่าอยู่บ้านหน้าพี่
มันเอา มันเอาปืนพกยิงด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ไอ เอ็ม พี ไฟ
เหรอ
ใช่ เอ็ม พี ไฟ
ไม่ใช่ปืนปืนพกไม่ใช่เหรอ
โอ้ เล่นอะไรพี่มันอยู่นี่บ้านหน้าพี่
รอรอ
หน้าบ้าน
กวย เออ
อะไรครับเนี่ย
ได้ใช้แล้ว flare เขียวอ่ะทีเนี้ย ไปดิโดนกด
ต่อไปไหม
อุ้ย ว่ามันต้องใช้ยิงหัวหน่อยพวกนี้ มีแค่ต้นเกมนี่แหละกลางเกมเริ่มมีคนละ
ยิงได้นั่นน่ะอื้อหือ
โดนนัดหนึ่ง
อ้าวแตก
โดนไปอีกนัดหนึ่ง
โอ้คนเกาหลีด้วย
พอพอ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เราเล่นได้ปะ
หมดหมดตัวเดียว หมด ไปดิทิมทิมทิม ใช่นัดกันลงกันเนี่ย
โอ้โห ต่อหน้าต่อตา
ยิง
เดือด
ตอนนี้มันเก็บ
บอทได้บอท
เลย
ศพชัวร์
นะพี่เอ็นเนี่ย
น็อกน็อก
ไปหมดเลยไปไงตัน
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวใช่ไหม ตรง smoke นะตรง
น่าจะ
smoke ที่น็อกอ่ะ
เจ็บเจ็บ
ผมกำลังดันขึ้น
ต้องแฟดขึ้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอแฟดขึ้นก่อน
ไป
ไปขวาละ แฟดขึ้นแฟดขึ้น
ในบนหัว
สวยหมด
ตาย
วู้กินไก่ก่อนนอน